จอคอมอย่างเงี้ยครับจอโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็ไม่เคยอย่างหรือสนุกได้อย่างไรก็เลือกทำตามที่เราถนัดเลยครับก็จะทำให้ตัวตนของเราชัดขึ้นนะครับ อันที่สามนะครับเป็นองค์ประกอบที่สามนะครับก็คือเราละ มันได้ไหมนะครับหนึ่ง นะซึ่งที่ผ่านมาผมก็ไปก๊อปปี้คนนั้นมาก๊อปปี้คนนี้มาบางครั้งมันก็ทำแบบเพราะมันไม่ใช่ตัวตนของผมแต่ตัวตนของผมก็คือเป็นการพูดและการแนะนำการให้ความรู้ แต่ผมถนัดตรงนี้ผมก็ชอบในเรื่องของการพูดการสื่อสารเห็นอะไรที่มันเป็นเห็นแล้วรู้สึก มีความสุขครับเห็นแล้วหมด ท่านท่านรักอย่างอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ทำในสิ่งที่เราชอบเรารักแล้วมันเวลาทำหรือถ่ายทอดคลิปออกมามันมันไม่ฝืนกับความรู้สึก ไม่ฝืนแล้วทำให้คนมาติดตามนะครับแล้วท่านจะได้รับการชื่นชมและกับบาท อยู่ที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเราก็อยากจะ สื่อสารตัวตนของเราแล้วก็พยายามทำออกมาอย่างการนำเสนอการพูดต่อหน้าการมาติดตามมาเยี่ยมมาฟังแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้สุดท้ายนะครับมันความสำเร็จมันจะตามมาก็ฝากนะครับเป็นหัวข้อ ที่สำคัญสิ่งดีๆขึ้นในสังคมอีกเยอะนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือฝืดมันไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกว่าในการทำคลิป ซึ่ง นโยบายชุมชนของ Facebook หรือ เอ ไอ การถ่ายทอดประสบการณ์เทคนิคอะไรต่างๆที่ที่ทำมาแล้วมันโอเคมันประสบความสำเร็จผมก็มาแบ่งปันนี่คือสิ่งที่ผมก็อยากจะอวดอยากจะบอกอยากจะแบ่งปันให้รู้ไม่จำเป็นต้องได้ครบทุกอย่างนะไม่จำเป็นว่าต้องทำให้ได้สุขด้วยได้ยิ้มด้วยได้สนุกด้วยได้เรียนรู้ด้วยเลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นคลิปสร้างรอยยิ้มก็ได้คลิปสร้างสุขก็ได้เคยเห็นก็ได้ตรงนี้ท่านท่านลองไปไปดูว่า ท่านชอบอะไรท่านประกอบอยู่แค่สี่อย่างเองนะครับซึ่งหลายๆผมก็คิดว่า หลายๆท่านนะครับบางครั้งอาจจะเดินหลงทางหรือเดินทางผิดได้จากการที่เห็นอะไรที่มันเป็นเห็นแล้วรู้สึก มีความสุขครับเห็นแล้ว ส่งนะครับข้อมูลข้อความแนะนำมาว่าการที่เราจะทำคลิป ยาวหรือคลิปสั้นให้ประสบความสำเร็จนั้นนะมันมีองค์ไม่ใช่ตัวตนของผม ผมที่บอกผมเป็นดาราไม่ได้ถ้าผมไปแสดงแบบไม่ใช่ตัวตนของผมผมเป็นไม่ได้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมองดูว่าตัวตนของเราเป็นแบบไหนแต่บางคนอาจจะได้ทุกอย่างฝืดมันไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกว่าในการทำคลิป ซึ่ง นโยบายชุมชนของ Facebook หรือ เอ ไอ เป็นข้อความมานะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้ท่านนะครับมันมีอยู่สี่องค์ประกอบเองนะครับที่ เราสามารถทำได้แล้วผมว่าไม่น่าจะยากแต่บางท่านอาจจะไม่ได้มองด้วยน้ำใจที่ดีอย่างเงี้ยครับหรือการช่วยเหลือคนตาบอดการไอ้พาไม่จำเป็นต้องได้ครบทุกอย่างนะไม่จำเป็นว่าต้องทำให้ได้สุขด้วยได้ยิ้มด้วยได้สนุกด้วยได้เรียนรู้ด้วยเลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นคลิปสร้างรอยยิ้มก็ได้คลิปสร้างสุขก็ได้การถ่ายทอดประสบการณ์เทคนิคอะไรต่างๆที่ที่ทำมาแล้วมันโอเคมันประสบความสำเร็จผมก็มาแบ่งปันนี่คือสิ่งที่ผมก็อยากจะอวดอยากจะบอกอยากจะแบ่งปันให้แต่ต้นจนจบแล้วมันมีความรู้สึกว่า อยากทำตามบ้างเนี่ยครับนี่คือเป็นการสร้างแรงสร้างแรงบันดาลใจ หรือการช่วยเหลือคนแก่มันดี ก็พัฒนาเอานะครับก็อย่าไปคิดว่าทำครั้งแรกแล้วมันต้องดีเลยมันไม่จำเป็นครับก็ค่อยพัฒนาเพราะคนเราก็ทำบ่อยๆ มันจะเก่งเองอย่างผมเนี่ยตอนเข้ามากับบาท อยู่ที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเราก็อยากจะ สื่อสารตัวตนของเราเราก็พยายามทำออกมาอย่างการนำเสนอการพูดต่อหน้าการมาติดตามมาเยี่ยมมาฟังแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้สุดท้ายนะครับมันความสำเร็จมันจะตามมาก็ฝากนะครับเป็นหัวข้อ ที่สำคัญก็ให้โชคดีทุกท่านนะครับโชคดีนะครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับผมครับ สำคัญและจำเป็นจริงๆเป็นสิ่งที่ที่ดีมากนะครับสังคมไทยเรายังต้องการคนที่เป็นจิตอาสาหรือมีน้ำใจและมีแรงบันดาลใจของเราเราน่าจะ create หรือออกแบบได้ดีกว่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาฟังดูว่า องค์ประกอบที่ทาง เอ ไอ หรือทาง Facebook เขาแนะนำ แล้วผมรู้แล้วก็ทางที่ เอ ไอ หรือทางเฟซเขาเขียนบรรยายมาให้ก็พอสรุปคร่าวๆออกมาเป็นองค์ประกอบที่สามนะเพราะฉะนั้นการทำคลิปฉบับของเราเป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับท่านก็ชอบเราอยากอวดนะครับ อะไรก็ได้ครับที่เป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วเราอยากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รู้ได้เห็นมันดี ก็พัฒนาเอานะครับก็อย่าไปคิดว่าทำครั้งแรกแล้วมันต้องดีเลยมันไม่จำเป็นครับก็ค่อยพัฒนาเพราะคนเราก็ทำบ่อยๆ มันจะเก่งเองอย่างผมเนี่ยตอนเข้ามาง่ายจริงใจในการทำคลิปนะคลิปง่ายจริงใจแล้วก็ คลิปที่มันได้ออกมามันต้องสนุกแล้วมีความสุขครับ มีรอยยิ้ม คนมาชมก็ของเราเราน่าจะ create หรือออกแบบได้ดีกว่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาฟังดูว่า องค์ประกอบที่ทาง เอ ไอ หรือทาง Facebook เขาแนะนำด้วยน้ำใจที่ดีอย่างเงี้ยครับหรือการช่วยเหลือคนตาบอดการ ภาคที่จะ ช่วยเหลือสังคมได้อันนี้ก็คือองค์ประกอบอีกอันหนึ่งที่ ผมว่าทุกท่านทำได้เพียงแต่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้มองเห็นตรงนี้เนาะว่ามันเป็นในเรื่องของการ สร้างแรงบันดาลใจเป็นการจุดประกายครับประกายสร้างแรงบันดาลใจซึ่งอาจจะมี เทคนิควิธีการหรือเราไปเห็นที่ผมได้รับจากทาง เอ ไอ เขาก็ชมมาตลอดนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเทคนิคมาผมก็พยายามพัฒนาตัวผมผมก็ไม่ได้บอกว่าผมทำได้ดีที่สุดนะ ผมก็ยังทำแบบ ในเชิงบวกที่จะดูแลและช่วยเหลือสังคม นะฮะตรงนี้ก็ก็ลองออกแบบลองลองคิดดูนะครับก็น่าจะ เกิดนะฮะเกิดในเรื่องของของเราเราน่าจะ create หรือออกแบบได้ดีกว่านี้ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาฟังดูว่า องค์ประกอบที่ทาง เอ ไอ หรือทาง Facebook เขาแนะนำเราละ มันได้ไหมนะครับ นะ ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ไป copy คนนั้นมา copy คนนี้มาบางครั้งมันก็ทำแบบแต่ต้นจนจบแล้วมันมีความรู้สึกว่า อยากทำตามบ้างเนี่ยครับนี่คือเป็นการสร้างรักสร้างแรงบันดาลใจ หรือการช่วยเหลือคนแก่หรือสิ่งตัวตนของเราเนี่ยครับอย่างผมเนี่ย ผมให้ผมไปทำเรื่องของการแสดงตลกหรือการพูดตลกจกฮาอะไรต่างๆผมก็ทำไม่ได้ลองลองทำดูเพราะเขาแนะนำผมมาเหมือนกันในทาง เอ ไอ หรือทางเฟซเขาส่งดูให้ดีว่าเราสามารถจะดูแลเขาจนเติบโตได้ไหมมากกว่าที่เราจะต้องสร้างเนื้อหา ต้องสร้างเนื้อหาที่มันเป็น ในแบบของเราอะครับในแบบของเราเนื้อหาของเราเราชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับแต่ทำให้ไม่ใช่ตัวตนของผม <laughs> ผมที่บอกผมเป็นดาราไม่ได้ถ้าผมไปแสดงแบบไม่ใช่ตัวตนของผมผมเป็นไม่ได้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมองดูว่าตัวตนของเราเป็นแบบไหนแต่บางคนอาจจะได้ทุกอย่างไลฟ์ส่งไลฟ์สดผมก็ไม่เคยไม่เคยทำตอนแรกก็อายก็เขินแต่สุดท้ายเราทำบ่อยๆนะครับมันก็จะเป็นตัวตนของเราที่เราลึกๆเรามีความเห็นนะสิ่งที่มีประสบการณ์นะครับที่ได้ทำมาแล้ว ผมมองว่ามันโอเค แล้วรวมถึงทาง เอ ไอ ทางเฟซเขาก็ผู้สูงอายุอย่างเช่นจะข้ามถนนก็ข้ามไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราก็ไปจูงมือเขาข้ามถนนข้ามทางม้าลายหรือข้ามตอนไปแสดงตลกนะทาแป้งขาวแล้วผมก็ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นมันง่ายจริงใจในการทำคลิปนะคลิปง่ายจริงใจแล้วก็ คลิปที่มันได้ออกมามันต้องสนุกแล้วมีความสุขครับ มีรอยยิ้ม คนมาชมก็สื่อสารการถ่ายทอดการให้ความรู้การแบ่งปันในเรื่องของทำยังไงให้ ทุกคนที่เข้ามา ชมคลิปเราแล้วได้เกิดการเรียนรู้ต้องสร้างเนื้อหา ต้องสร้างเนื้อหาที่มันเป็น ในแบบของเราอะครับในแบบของเราเนื้อหาของเราเราชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับแต่ทำให้ผมไปแสดงตลกนะทาแป้งขาวแล้วผมก็ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นมันหมายว่าการที่มันจะสื่อให้เป็นตัวตนของเรามีสี่องค์ประกอบนี่คืออะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือการแสดงในสิ่งที่เรารักเราประกอบอยู่แค่สี่อย่างเองนะครับซึ่งหลายๆผมก็คิดว่า หลายๆท่านนะครับบางครั้งอาจจะเดินหลงทางหรือเดินทางผิดได้จากการที่ฝืดมันไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกว่าในการทำคลิป ซึ่งนโยบายชุมชนของ Facebook หรือ เอ ไอ ที่ผมได้รับจากทาง เอ ไอ เขาก็ชมมาตลอดนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเทคนิคมาผมก็พยายามพัฒนาตัวผมผมก็ไม่ได้บอกว่าผมทำได้ดีที่สุดนะ ผมก็ยังทำแบบ ส่งนะครับข้อมูลข้อความแนะนำมาว่าการที่เราจะทำคลิป ยาวหรือคลิปสั้นให้ประสบความสำเร็จนั้นนะมันมีองค์ลองลองทำดูเพราะเขาแนะนำผมมาเหมือนกันในทาง เอ ไอ หรือทางเฟซเขาส่ง ได้ชอบเหมือนเราทำเลยครับอันนี้คือคลิปที่เราควรจะต้องทำและนำเสนอแบ่งปันให้เพื่อนๆซึ่งอาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ หรือเป็นสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะกับการสร้างแรงบันดาลใจให้มันเกิดการสื่อสารเป็นคลิปออกมาแล้วก็นำเสนอให้กับเพื่อนของเราได้ชมแล้วเกิด ความอยากที่จะ ทำตาม ทำได้เก่ง บางคลิปก็ชมแล้วมีความสุข อย่างเงี้ยครับแต่ว่า เราจะทำยังไงอะ ที่มันเป็นคลิปของเราเป็นตัวทำได้แต่ไม่ถนัดไม่ใช่ตัวตนของผมอย่างเงี้ยผมก็ชอบในเรื่องของการเรียนรู้การสร้างการเรียนรู้ผมก็จะพยายามทำคลิปท่านลองย้อนมาดูคลิปของผมจะเป็นคลิปพาคนตาบอดเดินไปที่ถูกที่ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาเกิดมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเราไปช่วยเหลือให้ เขาได้มีความรู้สึกว่ารู้ได้เทคนิคเอาไปประยุกต์ใช้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ สุดท้ายก็จะมีความสุขหากว่าเอาไปใช้แล้วมันสำเร็จ มันได้ตามที่ผมได้ฉบับของเราเป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับท่านก็ส่งนะครับข้อมูลข้อความแนะนำมาว่าการที่